หลินนะคะ ถามว่าการไม่ยึดติดหรือการละในขันธ์ห้าส่วนของวิญญาณขันธ์นั้นเป็นอย่างไรคะ
อย่างเวลาเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าคุณกำลังฟังผมพูดอยู่ นะแค่หลับตาไป แล้วรู้ว่ากำลังมีการรับรู้ทางเสียงด้วยหู แล้วใจเราเป็นยังไงใจมันรู้สึกว่าเกิดความเข้าอกเข้าใจว่าผมกำลังพูดภาษาไทยหรือว่ากำลังพูดถึงธรรมะส่วนไหน เนี่ยพอผมหยุดพูดปุ๊บ ส่วนของการรับรู้ทางเสียงหายไป นี่ก็คือวิญญาณขันธ์ มันหายไปให้ดูแล้ว วิญญาณขันธ์ในที่นี้เรียกว่าโสตวิญญาณ ตอนคุณได้ยินเสียงผมพูดอยู่เนี่ยโสตวิญญาณมันเกิดขึ้น พอผมเงียบเสียงไปเนี่ยโสตวิญญาณมันหายไป เวลาเราดูเนี่ยเราแค่รู้เฉยๆคืออันนี้มันต้องอาศัยความเข้าใจประกอบ โสตวิญญาณ คือการรับรู้ทางเสียง การรับรู้ทางเสียงจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีเสียงกระทบหู แล้วมีอาการทางใจเงี่ยหูฟัง ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปวิญญาณโสตวิญญาณไม่มีทางเกิด ถ้ามันเกิดมีแต่การนึกคิด นะที่มีความคิดหรือธรรมารมณ์เนี่ยกระทบใจแต่ถ้าเสียงกระทบหูแล้วมีการเงี่ยหูฟัง เกิดความเข้าใจเนื้อความเกิดความเข้าใจ ว่าเราสงสัยอะไรแล้วได้คำตอบ อย่างเนี้ย นะตัวที่มันพาไปสู่ความเข้าอกเข้าใจได้เนี่ย มันมีการรับรู้ทางเสียงนะ หูเป็นผู้รับรู้เสียง การที่หูรับรู้เสียงอยู่เนี่ยเรียกว่าโสตวิญญาณ ถ้าคุณแค่ไม่เงี่ยหูฟังแต่เปิดตาดูไปดูอะไรอย่างอื่นแล้วจ้องดูอย่างนั้นโดยไม่รับรู้ไม่เงี่ยไม่มีการเงี่ยหูฟังเลยว่าเนื้อความเป็นยังไงนี่เรียกว่า โสตวิญญาณดับไปแล้วกลายเป็นจักขุวิญญาณเช่นกัน นะ ก็คือไม่ต้องไปตั้งใจละทิ้งไม่ต้องไป พยายามที่จะละวางมันละไม่ได้นะด้วยการตั้งใจแต่ละได้ด้วยการที่เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าวิญญาณขันธ์ไม่เที่ยง มันเกิดประกอบพร้อม กับสิ่งกระทบอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอและพอสิ่งกระทบนั้นหายไปตัววิญญาณขันธ์ก็ดับดับแล้วดับเลยไม่กลับมานะไอ้ส่วนนั้นเนี่ย ดับแล้วดับเลย ที่เรายังนึกว่า ตัวเราเป็นผู้ได้ยินอยู่อย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เราเป็นผู้ได้ยิน ไปคุยกับคนอื่นครั้งหน้า เราก็เป็นผู้ได้ยินอีกไอ้นี่คือความเข้าใจผิด แต่ถ้า ฝึกดูตั้งแต่ตรงนี้เลย เนี่ย พอผมพูดปุ๊บคุณได้ยินเสียง ตัวคุณเป็นผู้ได้ยินเสียงนี่อันนี้มีความหลงผิดอยู่ แต่ถ้า เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเนี่ยผมพูดไป แล้วหูเป็นผู้ได้ยินเสียง เสียงเนี่ยไปกระทบหู แล้วเกิดการรับรู้ ทางเสียงขึ้นมาเรียกว่าโสตวิญญาณ ไม่มีตัวใครเป็นผู้ได้ยิน มีแต่โสตวิญญาณเกิดขึ้น แล้วมีตัวสังขารขันธ์มาปรุงแต่งต่อว่าเนี่ยเราได้ยินอะไร ข้อความนี้เป็นอย่างไรเนี่ยข้อความนี้เป็นอย่างไรเนี่ยก็คือภาษาอะไรแล้วเขากำลัง พูดคำไหนสื่อถึงอะไรอันนี้คือสัญญาขันธ์ส่วนนี้ว่าพอรับรู้ไปแล้วมันจะเกิดความเข้าใจหรือไม่เข้าใจอันนี้เรียกว่าสังขารขันธ์ นะ ตัวนี้เราก็ได้แค่พิจารณาว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดจากเหตุปรุงประกอบ ให้เกิดวิญญาณขันธ์ขึ้นมาเป็นขณะขณะ เราทำได้แค่นี้เราไม่สามารถไปตั้งใจปล่อยวางว่ามันไม่ใช่ตัวเราได้นะ จิตต้องอิ่มตัวจากการมีสติรับรู้ความไม่เที่ยงไปเรื่อยๆเองมันถึงจะ เห็นชัดนะว่าวิญญาณขันธ์ไม่ใช่ตัวตน เกิดดับไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยนะครับ